กำเนิดสังสารวัฏ ฝรั่งจริงจังเขียนสรุป คำสอน ยี่สิบ อย่างของศาสนาพุทธ หนุ่มฝรั่งชี้ ศาสนาพุทธเท่านั้นที่มีคำสอนทั้ง ยี่สิบ อย่างนี้ ที่ไม่สามารถพบจากศาสนาอื่นได้ หนึ่ง พระพุทธศาสนาเชื่อว่าโลกนี้ประกอบขึ้นจากเหตุธาตุทั้งสี่ คือธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ ประกอบกันขึ้นมา ไม่ได้มีผู้ใดสร้างโลก สอง พระพุทธศาสนาไม่ใช่ระบบความเชื่อที่จะใช้คำว่า religion เพราะศัพท์นี้หมายถึงต้องมีความเชื่อในพระเจ้าผู้สร้างโลก สาม จุดหมายปลายทางของพระพุทธศาสนา คือละกิเลสได้หมดแล้ว หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด หรือวัฏฏะสงสาร ไม่ใช่ไปแค่ไปเกิดบนสวรรค์เท่านั้น สี่ พระพุทธเจ้าไม่ใช่ผู้ปลดปล่อยสรรพสัตว์ให้รอด สรรพสัตว์ต้องช่วยตนเองเพื่อหลุดพ้นจากกิเลสและวัฏฏะสงสาร ห้า ความสัมพันธ์ระหว่างสาวกกับพระพุทธเจ้า คือ ครูผู้สอนและลูกศิษย์ ไม่ใช่ตัวแทนพระเจ้าและทาสผู้รับใช้ หก พระพุทธเจ้าไม่เคยให้สาวกใช้ความเชื่อโดยปราศจากปัญญามานับถือ ตรงข้ามทรงสอนให้ใช้ปัญญาพิจารณาคำสอนก่อนจะเชื่อ และเห็นจริงด้วยตนเอง และผู้เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ต้องนำคำสอนไปประพฤติปฏิบัติ เพื่อความหลุดพ้นด้วยตนเอง ไม่มีใครช่วยทำให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ นอกจากให้คำแนะนำชี้ทางที่ถูกให้ก็เท่านั้น เจ็ด คำสอนพระพุทธเจ้าเป็นสัจธรรมประจำโลก ที่เป็นและมีอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าทรงเป็นแต่เพียงผู้ค้นพบเท่านั้น พระองค์ไม่ใช่คนสร้างคำสอนขึ้นมา แปด นรกในพระพุทธศาสนา ไม่ใช่สถานที่กักขังสัตว์อย่างนิรันดร์ บุคคลทำบาปแล้วไปเกิดในนรก เมื่อพ้นกรรมแล้ว ก็สามารถกลับไปเกิดในภพที่ดีกว่าได้ และสัตว์ที่ได้ไปเกิดในภพอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นภพเทวดา ภพมนุษย์ ภพเปรตวิสัย ภพเดรัจฉาน ก็สามารถเวียนกลับไปเกิดในนรกได้อีกเช่นเดียวกัน เก้า พระพุทธศาสนา ไม่ได้สอนแนวคิดเรื่องบาปติดตัว เหมือนที่ศาสนาเทวนิยมสอน แต่สอนเรื่องกฎแห่งกรรม ซึ่งมีทั้งกรรมขาวกรรมดำ และกรรมไม่ขาวไม่ดำ สิบ พระพุทธศาสนาสอนว่า มนุษย์และเทวดาทุกชีวิต มีศักยภาพที่จะบรรลุธรรมได้ ข้อสำคัญก็คือ ต้องใช้ความพยายามในการปฏิบัติ เพื่อชำระกิเลสให้พ้นไปจากจิตใจ พระพุทธเจ้าก็ทรงเป็นมนุษย์สามัญธรรมดา ที่หลุดพ้นจากทุกข์ได้ เพราะการประพฤติปฏิบัติมาหลายภพหลายชาติ สิบเอ็ด กฎแห่งกรรม ของทุกสรรพสัตว์เป็นตัวอธิบายว่า เหตุใดคนจึงเกิดมาแตกต่างกัน กฎแห่งกรรมเป็นตัวอธิบายถึงภพภูมิที่สัตว์พากันไปเกิด สิบสอง พระพุทธศาสนาเน้นให้แผ่เมตตากรุณาไปยังสรรพสัตว์ทุกภพภูมิ ทรงสอนให้ละจากการประพฤติชั่วทั้งปวง คืออกุศลกรรมบทสิบ และให้ประพฤติปฏิบัติแต่กุศลกรรมบทสิบ สิบสาม ธรรมะของพระพุทธเจ้าเสมือนแพ หลังจากการบำเพ็ญเพียรจนดับทุกข์ได้แล้ว จะอยู่เหนือบุญและบาป ธรรมะทั้งปวงจะต้องไม่ยึดมั่นถือมั่น สิบสี่ ไม่มีสงครามศักดิ์สิทธิ์ในทัศนะพระพุทธศาสนา การฆ่าสัตว์ตัดชีวิต การเบียดเบียนผู้อื่นด้วยเจตนา ผู้กระทำจะต้องรับผลกรรมทั้งสิ้น จนกว่าจะหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร การฆ่าในนามศาสนายิ่งกระทำมิได้ในพระพุทธศาสนา สิบห้า พระพุทธเจ้าสอนว่า กำเนิดสังสารวัฏไม่มีเบื้องต้นและที่สุด ถ้าหากสัตว์ยังดำเนินชีวิตไปตามอำนาจกิเลสที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ย่อมต้องเวียนเกิดเวียนตายต่อไป สิบหก พระพุทธเจ้าทรงเป็นพระสัพพัญญู คือผู้รู้ความจริงทุกเรื่องที่ทรงอยากรู้ และพระพุทธเจ้ามิใช่เทพเจ้า ผู้ทรงมีอำนาจล้นฟ้า ดลบันดาลสร้างธรรมชาติต่างๆขึ้นมา สิบเจ็ด การฝึกสมาธิสำคัญมาก ในพระพุทธศาสนา แม้ว่าศาสนาอื่นๆก็มีสอนให้คนมีสมาธิ แต่มีพระพุทธศาสนาเท่านั้น ที่สอนวิปัสสนา ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้รู้แจ้งว่า ทุกสรรพสิ่งเมื่อมีการเกิด ย่อมมีการดับ สิบแปด หลักคำสอนเรื่องสุญญตา หรือนิพพาน เป็นเอกลักษณ์เฉพาะในพระพุทธศาสนา ถือเป็นคำสอนระดับสูง ของพระพุทธศาสนาด้วย เพราะสรรพสิ่งทั้งหลายทั่วโลกธาตุ ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้ถาวร มีแต่ปัจจัย ดินน้ำลมไฟประกอบกัน สรรพสิ่งในโลก จึงตกอยู่ในภาวะอนิจจัง ทุกขังและอนัตตาเหมือนกันหมด พระพุทธศาสนา จึงไม่สุดโต่ง ไปตามแนวทางศาสนาประเภทเทวนิยม หรือตามแนววัตถุนิยม ที่มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ที่ต้องเวียนเกิดเวียนตาย จนกว่าจะบรรลุธรรม จึงจะดับเย็นเข้าสู่นิพพาน สิบเก้า วัฏจักรหรือสังสารวัฏ เป็นคำสอนในพระพุทธศาสนา ตราบใดที่สรรพสัตว์ ยังไม่หลุดพ้นจากกิเลส ก็จะเวียนว่ายตายเกิดไปตามภพภูมิต่างๆ ตามแรงเหวี่ยงของกรรมไม่สิ้นสุด จนกว่าจะบรรลุธรรม ดังนั้นทุกสรรพสัตว์ จึงต้องช่วยตนเอง เพื่อพัฒนาไตรสิกขา ให้หลุดพ้นจาก โลภะ โทสะ และโมหะ หรืออวิชชา เพื่อการหลุดพ้นจากสังสารวัฏให้ได้ ยี่สิบ ศาสนาพุทธ สอนให้ละอัตตา ไม่ใช่สร้างอัตตาว่าเป็นตัวของเราอันเป็นทุกข์ แต่การฝึกเจริญสติ จนเห็นตามจริงว่า ไม่มีสิ่งใดถาวร เกิดแล้วต้องดับไปเป็นธรรมดา ไม่อาจยึดมั่นเป็นตัวเป็นตน แม้ร่างกายหรือจิตใจ ลดละอัตตาตัวตนลง จนละได้หมดคือที่สุดแห่งทุกข์ คือนิพพาน ไม่ต้องวนเกิดวนตายอีกต่อไป